กลับมาติดตามรับชมเรื่องเล่ากับพวกเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปเปิดกลุ่5พระเครื่องของขลังคู่กายขุนพันธ์พุทธคุณแคล้วคลาดพกติดตัวตลอด จะมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ พาย้อนตำนานความเชื่อของขลังคู่กายขุนพันธ์มือปราบจอมขมังเวท ที่บรรดาโจรผู้ร้ายได้ยินชื่อก็พากันเกรงกลัว โดยมีข้อมูลว่า ของขลังคู่กายขุนพันธ์ที่มักพกติดตัวไปปราบปรามโจรอยู่เสมอนั้น มีอยู่5อย่างด้วยกัน และเชื่อว่า ช่วยป้องกันภัย พุทธคุณแคล้วคลาด สำหรับขุนพันธ์พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชหรือบุตรพันธรักษ์อดีตนายตำรวจชื่อดังของวงการตำรวจเมืองไทย ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นอันมากในการปราบปรามโจรร้ายในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ในภาคกลางเช่นเสือฝ้ายเสือย่องเสือผ่อนเสือคลิ้มเสือปลั่งเสือใบ เสืออ้วนเสือไหวเสือมเหสวน ที่พัทลุงปราบเสือสังหรือเสือพุ่มที่นราธิวาสปราบผู้ร้ายทางการเมืองในปีพุทธศักราช 2481 หัวหน้าโจรชื่ออเวสดอตาเละจนท่านได้ฉายาจากชาวไทยมุสลิมว่ารายอกะจิ ซึ่งแปลว่าอัศวินพริกขี้หนูและยกเว้นคนเดียวที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชไม่สามารถจับกุมได้แต่แลกกับอิสรภาพนั่นคือ เสือดำ โดยใช้ศพลูกน้องของเสือดำเองเสียสละชีพว่าเสือดำถูกฆ่าแล้ว ภายหลังจึงทราบว่า ตัวตนเสือดำยังมีชีวิตอยู่ โดยเสือใบ เสือมเหสวนได้พบเจอกันในช่วงอายุมากแล้ว และเสือดำได้ออกรายการในที่สุดคือบุคคลเดียวที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชยอมเสี่ยงทำผิดกฎหมายแต่คดีไม่มีใครทราบความจริงสุดท้ายจึงหมดอายุความลง ขุนพันธรักษ์ราชเดช ในช่วงที่ออกไปไล่จับโจรผู้ร้ายทั่วประเทศ ได้มีคำกล่าวของท่านว่า ในการเลือกพระเครื่องนั้น เราต้องดูว่าอาจารย์ที่ทำพิธีปลุกเสกนั้น มีความเก่งกล้าในทางไสยเวทหรือไม่นอกจากอักขระยันต์ที่ได้รับการประสิทธิ์จากครูบาอาจารย์ และยังมีวิชาต่างที่ได้รับการร่ำเรียนมาจากสำนักเขาอ้อ ไม่ว่าจะคาถาเวทมนต์สักยันต์แช่ว่าน ลงยากินเหนียวกินมันตามตำรับเขาอ้อ ซึ่งพระคู่กายของขุนพันธ์ในอดีตมี5องค์ที่ใช้ห้อยคอตลอดเวลาที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือ 1. พระปรุหนังอยุธยา พระเครื่องประเภทประณีตศิลป์ซึ่งกำเนิดเมื่อประมาณสมัยอยุธยาตอนต้น เป็นพระศิลปะอยุธยาบริสุทธิ์ที่งดงาม ยากจะหาพระพิมพ์ใดเสมอเหมือน พระเครื่องพิมพ์นี้สร้างด้วยฝีมือสกุลช่างชั้นครูแห่งอยุธยา ได้ออกแบบให้แบบของพระพิมพ์นี้แหวกม่านกลิ่นไอเมืองแห่งการทำสงครามออกมาได้อย่างอลังการเป็นเลิศ เหนือพระเครื่องเนื้อชินของอยุธยาทั้งหมด ที่มีชื่อว่าพระปรุหนัง เพราะลักษณะของเนื้อหาองค์ที่ปรากฏ ช่วงยุคนั้นออกแบบการหล่อเนื้อพระ ต้องการเทหล่อแบบให้องค์พระบาง เพื่อให้องค์พระที่ได้มีพิมพ์พระที่เจาะโพรงทะลุแบบมีลวดลายฉลุ จนดูคล้ายแผ่นหนังตะลุง หรือคล้ายกับแผ่นหนังใหญ่ที่เชิดทำการแสดงในสมัยก่อน พระบางองค์เป็นไปได้ว่า ขณะเทหล่อมีเนื้อมวลสารมากกว่า พระที่เทจึงมีความหนากว่าพระทั่วไปทำให้องค์พระตันไม่ทะลุเจาะโพรงแบบมีลวดลายฉลุ 2. หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ แขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง คือคำกล่าวของพระครูวิสัยโสพล ทิมธรรมทโร เมื่อครั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้ โคกโพ จังหวัดปัตตานี โดยท่านกล่าวไว้ตั้งแต่ปี 2497 กว่าครึ่งศตวรรษ คำกล่าวนี้ยังคงจาริกในศรัทธา ซึ่งมีคติความเชื่อสืบต่อกันมาว่า อานุภาพแห่งพระคาถานี้ ประมาณมิได้เลย ภาวนาก่อนออกเดินทาง เป็นแคล้วคลาดปลอดภัย ภัยอันตรายไม่กล้ำกลาย 3. พระปิตาหลวงพ่อทับวัดทอง มีพุทธคุณและพุทธศิลป์เป็นเลิศ เรียกได้ว่า เป็นที่นิยมแสวงหาควบคู่กันมากับพระปิตาหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังเลยทีเดียว และยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเนื้อโลหะอีกด้วย การกำหนดเลขยันต์ที่บรรจุลงบนพระนั้น ท่านจะเลือกอักขระที่เหมาะสม มีความหมาย มีอำนาจแห่งพุทธคุณ บรรจุลงตามส่วนต่างๆขององค์พระ เว้นช่องไฟได้เหมาะเจาะสวยงาม 4. พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า ต้นตำรับพระเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว ด้วยพุทธคุณด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งอาจารย์ยุคโบราณได้สร้างไว้ โดยเน้นความเล็กจิ๋วเพื่อความสะดวกสบายในการพกพา หรือซ่อนไว้ในตัวอย่างมิดชิด ยามที่ออกรบในศึกสงคราม 5. ตะกรุดของพระครูกาชาดพ่อท่านย่อง วัดวังตะวันตก พ่อท่านย่องเป็นพระสมัยอยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตามตำนานเล่าว่า ท่านเป็นพระครูมากอาคม เป็นเกจิชื่อดังที่พระเจ้าตากสินมหาราชเคารพนับถือยิ่ง ทั้งยังสร้างกุฏิกลิ่นสตอ ซึ่งถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งในประเทศไทย เพราะไม่ว่าผ่านไปกี่ร้อยปี ก็ยังคงมีกลิ่นสตออยู่ตลอดเวลา ตะกรุดของพระครูกาชาดของพ่อท่านย่องถือว่ามีพุทธคุณมากล้นแคล้วคลาดปลอดภัย ที่สำคัญเลยคือหายากยิ่งนักนอกจากนี้ ขุนพันมือปราบเจ็ดย่านน้ำในตำนานยังได้เล่าเรื่องจับโจรแบบกัดมาต้องกัดตอบให้ฟังอีกว่า สนุกตอนไปจับโจรที่ห้วยกรวดมีนักเลงเก่าเป็นเพื่อนกับไอ้สังนำทาง แกบอกว่าเป็นนายร้อยเคยจับได้อะไรบ้างอย่างนี้ต้องไปตามสิบตรีคลุยเป็นหลานแกที่ควนขนุน แกว่าไอ้คลุยมันแข็งแรงสู้ตัวต่อตัวได้มันวิ่งเก่งขนาดไล่จับหมากลางทุ่งแกดูถูกมาไม่รู้ว่าเราแน่ตัวเล็กก็จริงแต่จะจับให้ดู ราว3 ทุ่มกว่าออกจากบ้านจะไปห้วยกรวด ไอ้เราไม่เคยไปกลัวเกิดเรื่องวิ่งหนีแล้วหลงทางได้ ตอนนั้น ป่ามีเสือช้างต้องระวังบอกพักพวกสัญญาอย่าทิ้งกัน เดินตั้งแต่3 ทุ่มไปถึงบ้านห้วยกรวดตี 5ทีนี้ไล่ยิงกันจนลูกปืนหมดแต่ถอยหลังแต่นึกขึ้นมาได้ตอนเรียนนายร้อยเป็นครูมวยมันฟาดปืนมาปัดทีเดี๋ยวปืนก็หลุดต่อยสวนตรงคางลงเลย เราเอาเข่าทับคล่อมมัน มันกัดสู้เราตรงหัวไหล่ ก็เอาบ้างสิ กัดมันบ้างฟันคมกว่าเลือดเต็มปากเลย กัดปล้ำกันไม่ปล่อยทีนี้มันมีมีดจะชักมาแทง มือหนึ่งก็จับแขนมัน อีกมือควักตามันแต่มันก็ไม่ปล่อยมีดเลยเอาตีนสอดใต้สรงหนีบของมันกดกับดิน แพ้เราพอพวกตามมาเอาท้ายปืนตีหน้าผากมันสลบนอนหมดแรงนะตอนนั้นลุกไม่ไหวพอหายเหนื่อยเหม็นขี้ไม่รู้ขี้ใครเปื้อนเต็มตัวคงหนีบจนขี้แตก พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช ชื่อเดิมคือบุตรพันธรักษ์ 18 กุมภาพันธ์ 2446 ถึง 5 กรกฎาคม 2549 อดีตผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรเขต 8 นับเป็นมือปราบระดับพระกาฬในตำนาน บ้านเดิมอยู่อ้ายเขียวท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งมีประวัติการปราบเสืออย่างโชคโชนนับตั้งแต่จบหลักสูตรนายร้อยในปี 2472 เป็นต้นมา และก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ